คุณเมรี่
หนูเล็ก
มาหาพ่อดินเหรอคะ
ใช่จ้ะ
พ่อดินไม่อยู่ค่ะ ออกไปกับป้าดาว
อ้าวเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรหาพ่อเธอก็ได้ แล้วนี่เธอทำอะไรอยู่ล่ะ
ทำการบ้านค่ะเสร็จพอดีเลย
ไหนขอดูหน่อยสิ
หนูเล็กทำถูกไหมคะ
เก่งมากเลยจ้ะทำถูกหมดเลย
เย้
ต้องให้รางวัลคนเก่งแล้วล่ะ อยากกินอะไรหรือเปล่า
หนูเล็กอยากกินไอศครีมค่ะ
อยากกินไอศครีม ถ้างั้นเราไปกินไอศครีมที่แพงๆเลยดีไหม
ไม่เอาค่ะ พ่อหนูเล็กสอนไว้ว่าให้ประหยัดค่ะ
โอ้พ่อเธอสอนเธอน่ารักมากเลยนะพ่อดินของเธอเนี่ย ถ้างั้นเราก็ไปกินไอศครีมที่อร่อยแล้วก็ราคาสบายกระเป๋าที่ปากซอยดีไหม
โอเคค่ะ
ครับคิดว่าตัวเองจะต้องแก้ไขตรงไหนไหม ตรงไหน
ตรงตรงที่อาย
ฮะ
อาย
อายอายตอนไหนอะอายตอนไหน ตอนดีใจไม่ใช่เหรอไม่ได้อาย เย่ต้องเย่เหรอหรือต้องอายตอนไหน อายตอนไหนหนูอายตอนไหน
ห้ามติด
อ่ะหนูหนูยังขี้อายอยู่
ห้ามติด
ไม่ติดนะครูโอเคนะ หนูไม่ได้หนูไม่ได้ติดบทเลยนะ หนูไม่ได้ติดบท หนูไม่ได้ติดขัดเรื่องบทเลยนะ หนูโอเคมากเลยนะเรื่องบท แค่หนูต้องดึงพลังให้มันดูแข็งแรงอีกนิดนึง ไอ้คำว่าอายของหนูเนี่ย มันคือความอายของตัวเอง ไม่ใช่อายในบท หนูยังยังขี้ยังติดขี้อายเล็กๆทิ้งมันไปให้หมด เข้าใจเลยเราเก่งเรามั่นใจเราทำได้ โดยรวมดีหมดเลยลูก dialogue ดีหมด จังหวะดีเลย เนี่ยนักแสดงเด็กถ้าจังหวะแบบเนี้ยเล่นบทอะไรก็ได้ แต่หนูต้องมีพลังมากกว่านี้ไปทีหนึ่งรอบหนึ่งเลยเก่งมาก สองครั้งในขนาดนี้โอเคเลยนะลูก พร้อมคิวค่ะ ไปค่ะ คิวพร้อม action
คุณเมรี่
หนูเล็ก
มาหาพ่อดินเหรอคะ
ใช่จ้ะ
พ่อดินไม่อยู่ค่ะ ออกไปกับป้าดาว
อ้าวเหรอ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรหาพ่อเธอก็ได้ นี่เธอทำอะไรอยู่ล่ะ
ทำการบ้านค่ะเสร็จพอดีเลย
ไหนขอดูหน่อยสิ
หนูเล็กทำถูกไหมคะ
เก่งมากเลยจ้ะทำถูกหมดเลย
เย้
ต้องให้รางวัลคนเก่งแล้วล่ะ อยากกินอะไรหรือเปล่า
หนูเล็กอยากกินไอศครีมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปกินไอศครีมแพงๆเลยดีไหม
ไม่เอาหรอกค่ะ พ่อหนูเล็กสอนไว้ว่าให้ประหยัดค่ะ
อืมพ่อเธอนี่สอนดีจังเลยนะ ถ้างั้นเราก็ไปกินไอศครีมที่อร่อยราคาสบายกระเป๋าที่ปากซอยดีไหม
โอเคค่ะ
ค่ะตอนท้ายอะโอเคค่ะ ให้มันดู smile กว่านี้ ยิ้มมากกว่านี้ ดีใจว่าคุณเมดี้จะพาเราไปกินไอติมเข้าใจไหมลูกนะ แค่นี่ไงนี่คือความเขินของหนูที่หนูยังไม่กล้าที่จะโต้ตอบกับผู้แสดงร่วมไงลูกแล้วเนี่ยถ้าคือเมื่อไหร่ครูลงมาเป็นแบบนี้คือครูครูคือนักแสดงไม่ใช่ครูเอครูคือคุณเมดี้ในบทเพราะฉะนั้นหนูต้องเชื่อว่าครูเพราะครูเนี่ยเวลาครูทำงานครูจะมีสามสามสามบุคลิกหนึ่งครูผู้สอนผู้กำกับที่กำกับแล้วผู้แสดงนะตอนนี้ครูมาเป็นผู้แสดงหนูต้องเชื่อว่าครูคือคุณเมดี้ไม่ใช่ครูเอเข้าใจไหมถ้าหนูยังติดคำว่าครูเออยู่ และยังเป็นผู้ชายมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไม่ใช่คุณเมดี้จริงๆที่เป็นผู้หญิง แล้วก็ไม่ใช่นักแสดงมันก็เลยรู้สึกเขินๆในอายเข้าใจไหมลูกแค่นิดเดียวเองไปโอเคผ่านลูกเก่งมากไป